Random นะคะ หากคุณต้องการเอาชนะใจเขานะคะ คุณควรทำอย่างไรนะคะ Eight of Cups 4เหรียญ 9ดาบ แล้วก็ 6ไม้ Judgment ก็คือเขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่บ้างานนะคะ 6ไม้อะเขาเป็นคนที่บ้างาน เพราะฉะนั้น การที่คุณอยากที่จะเอาชนะใจเขาคนนั้นได้ คือคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่คิดมาก เพราะอะไร เพราะว่า ถ้าคุณคิดมากเมื่อไหร่ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย เดินต่อยากแล้วแหละ เพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ และเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเรื่องดราม่าอะไรต่างๆนะคะ สี่เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ จะอยู่เฉพาะในเรื่องของตัวเอง นั่นแสดงว่า เรื่องอะไรที่มัน toxic หรือเรื่องดราม่าน่ะเขาจะไม่ชอบ คุณจะต้องมีความอดทนกับเขา แล้วก็ คนคนนี้เนี่ย ถ้าคุณได้ใจเขาอะเขาจะเป็นคนที่รักจริงแล้วก็รักเดียวด้วยนะ เพราะว่าเขาไม่มีเวลาที่จะไปอ้อล้อใครหรอกนะ ที่สำคัญอะ เขาต้องการคนที่สามารถที่จะปรึกษาอะไรได้ นั่นคือเขาเป็นคนที่ เป็นนักบริหารหรือเป็นคนที่มองการไกล เพราะฉะนั้น คนที่จะมาอยู่ในชีวิตของเขาอะ ต้องสามารถที่จะ คิดอะไรได้ด้วยตัวเองได้ เพราะเขาไม่ค่อยมีเวลาอีกนั่นแหละ และเขาก็ต้องการคนที่สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา ดูแลเขาได้ เพราะเขา เป็นคนที่ก็อยากที่จะมีความรักที่ดี แต่น้อยคนอะที่จะเข้าใจเขา เพราะเขาจะไม่มีเวลาที่จะไปจีบใคร หรือไปพูดจาอะไรหวานๆให้กับใครหรอก มีแต่การทำงานและก็หน้าที่ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขา แต่การเข้าหาเขาเน่ะ เขาดูออกนะว่าเข้าด้วยความจริงใจหรือว่าเข้าเพราะเพียงแต่ อยากที่จะได้ความสัมพันธ์จากเขา โดยที่ว่า ไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วอะ ตัวตนของเขาอะเป็นยังไงกันแน่ เข้าแค่เพียงแรกๆอยากจะได้ความสัมพันธ์ แต่พอหลังๆรู้จักตัวตนของเขา แล้วก็ออกไปทำให้เขาเสียความรู้สึก นั่นแสดงว่า เขาเป็นคนที่ พอจะเข้าใจแหละว่าตัวเขาอะมีจุดบกพร่อง คือไม่มีเวลาที่จะเทคแคร์ดูแล ใครได้ มันจึงทำให้เขาเจ็บแล้วเจ็บเล่าเป็นแบบนี้นะคะ